โอ้โหได้เยอะจังเลย ป้าป้าตักใส่อันไหนดีวะ
อะไร
ค่ะโอ้อันนี้มีรถด้วย เอ้าเดี๋ยวรถเลยไม่เห็นเอารถจอดไว้ก่อน โอเควันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับไม่ได้ขา อยู่กันที่หน้าหาดอ่าวนาง
เราใช้ได้เห็นกี่ว่าจะใช้
ใช่ไหนไหนคะ
ไอ้ดีเราจะอยู่เห็นไหม
อ๋อรถเลยเห็นไหมอ่ะ อืม ท่ามกลางโอ้โหแข็งแรงจังเลยโอ้โอ้โอ เดี๋ยวต้องกลับบ้านไปอาบน้ำก่อน หนึ่ง บรรยากาศเงียบมากเลยครับผม ท่ามกลางบรรยากาศกระบี่อ่าวนางนะครับ ก็ถือว่าธุรกิจ เงียบเหงา ทรุดโทรมกันมากมายเลยทีเดียว นะครับอาจจะอยู่ในช่วง วันทำงานก็จริง แต่ก็เป็นแบบนี้มา สักระยะหนึ่งแล้วแหละ ก็ได้ช่วงสงกรานต์นะครับผมที่ผู้ประกอบการได้มีรายได้ขึ้นมาอีกช่วงหนึ่งนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ในโอกาส ก็
ว้าวไวร้อนจ้ะ
โอ้ ครับในโอกาสก็ย่อมมีการฉกฉวยฉาบฉวยกันบ้าง นั่นแหละครับคือสิ่งที่สำคัญต่อการ ซื้อ ใช้ซ้ำ บริการดีก็บอกต่อบริการแย่ก็คอมแพร์เปรียบเทียบกันเป็นธรรมดา นะครับผมก็ พาลูกมาเล่นทรายครับผมตอน ไม่ช้าแล้วสิกี่โมงแล้วล่ะนี่ จะสิบเอ็ดโมงแล้ว <laughs> ก็พาลูกสาวไม่ได้ลูกสาวคนโต มาเล่นทรายที่หน้าหาดกันครับผม น้องๆหนูๆช่วงนี้โรงเรียนปิดเทอมทำอะไรกันบ้างคะ อย่าอยู่หน้าจอหน้าคอมให้มากนะคะ ออกมาเล่นทรายสร้างเสริมพัฒนาการเล่นกิจกรรมกลางแจ้งกันดีกว่า
เค้กนี่นะ
อาจจะไม่สามารถรวมตัวได้ก็จริงอยู่ แต่ก็ใช้พื้นที่ บริเวณ รอบข้างของตัวเอง
ฮ่าฮ่าฮ่า
ฮ่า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  นะครับผมก็ นั่งฟังเสียงสายลมโปรยปลาย เสียงน้ำทะเล กระโชก นะครับผู้คน มีน้อย ก็ ด้วยสถานการณ์โควิดต่างๆนานาในแต่ละพื้นที่ ก็ถือว่ากระทบส่งผลต่อ ทุก ด้านนะครับผม ไม่ใช่แค่เชิงท่องเที่ยวอย่างเดียว ในส่วนของพื้นที่ทำมาหากินร้านคงร้านขาย นะครับผม ยังคงต้อง สู้ดิ้นรนกันต่อไป มากน้อยแล้วแต่ว่าใครเตรียมการไว้ ก่อนที่จะเกิดเหตุอย่างไรกันบ้างนะครับ ก็เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องหนูๆทุกท่านนะครับผมมาเที่ยวอ่าวนางจังหวัดกระบี่ นะครับผมก็ อย่ามาช่วงเทศกาลเลยครับ นะครับอย่ามาช่วงเทศกาลเลยเราอาจจะ ไม่สบายใจในเรื่องของผู้คนนะครับผม มาในช่วงที่ ทุกท่านสะดวกนั่นแหละ แต่ถ้าเป็นไปได้ก็เลี่ยงช่วงเทศกาลน่าจะมีความสบายใจมากขึ้นนะครับผม จริงอยู่ว่าด้วยสถานการณ์ปัจจุบันจะเอาเงินที่ไหนเที่ยวกันนะครับ ก็ ต้องสู้กันต่อไปนะครับผม ในพื้นที่ของจังหวัดของแต่ละท่านก็ย่อมมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกัน ท่านใดพอมีโอ้ ท่านใดพอมีกำลังที่จะมา ร่วมด้วยช่วยกันสนับสนุน ก็เรียนเชิญครับผมพื้นที่นี้ยินดีต้อนรับทุกท่าน ดูแลตัวเองครับ